สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่เตยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องให้พวกเราทุกคนนะคะ เตรียมตัวเข้าสู่ยุคทองใหม่ แล้วก็ปรับเปลี่ยนโลกให้เป็นสันติภาพนั่นเองด้วยตัวของเราเองนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะโลกของเราได้ปรับเปลี่ยนจากยุคกาลยุคยุคมืดเข้าสู่ยุคทองใหม่ แล้วก็มีสหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสง เขาได้ลอยลำอยู่เต็มท้องฟ้านะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือเรา แล้วก็คอยปกป้องเราอยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ ทีนี้พวกเขาก็จะทำงานในการปกป้องเราอยู่บนอากาศ ส่วนเราก็จะเป็นผู้นำแห่งแสง หรือว่าคนทำงานส่องแสงภาคพื้นดินนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือคนบนโลก แล้วก็สร้างสนามพลังงานของโลก ให้สามารถไปสู่มิติที่ห้าได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็คอยบอกวิธีการต่างๆ คอยสื่อสารกับยิ่งแห่งแสง ที่จะหาวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างการสั่นสะเทือนสูงหรือพลังงานสูง ความถี่ที่ดี เพื่อที่จะพากันขึ้นสู่โลกใหม่นั่นเองค่ะ มาหาวิธีการช่วยกันว่าจะทำวิธีไหนที่จะพากันเลื่อนสู่มิติที่สูงกว่าได้ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนจิตสำนึกของตัวเองได้อย่างไร โดยการที่เราเนี่ยจะเข้าไปสู่ความเป็นจิตวิญญาณ ก็คือจากร่างกายทางกายภาพที่เป็นเพียงคาร์บอนไปสู่ร่างกายแสงที่เป็นซิลิคอน คือร่างกายที่เป็นคริสตัลไลน์นั่นเองค่ะ และการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเข้าไปสู่ร่างกายที่เป็น ซิลิคอนหรือว่าคริสตัลไลน์หรือเป็นกายแสงใหม่นั้น เราจะต้องให้ความร่วมมือกับสหพันธ์กาแล็กติก แล้วก็ให้ความร่วมมือกับ being แห่งแสงต่างๆ ที่เขาส่งสารมาบอกเรา และคอยสื่อสารกับเราให้เรา ทำตามวิธีการนี้วิธีการนี้นั่นเองค่ะ ขณะนี้คนบนโลกเขาได้ไปสู่พลังงานของการสั่นสะเทือนสูงที่สูงขึ้น ก็เลยทำให้ทุกคนตื่นขึ้นมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนภายในระบบของร่างกายของเรา แล้วก็จิตวิญญาณของเราก็ได้พัฒนาขึ้นด้วยค่ะ เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะรักษาตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะรักษาผู้อื่นได้ แล้วก็เราสามารถที่จะรับพลังงานจากพระผู้สร้างได้แบบไม่จำกัด เขาเรียกว่ากระบวนการของการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือว่าการ extension นั่นเองค่ะ การ extension เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนบนโลกของเรา เพราะโลกของเราได้เปลี่ยนไปสู่ยุคพระศรีอาน ก็คือเป็นยุคใหม่ยุคทองนั่นเอง แต่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในกระบวนการนี้ แต่เราว่ามี being แห่งแสง แล้วก็มีผู้นำแห่งแสง ได้ช่วยกันในการจะส่องแสงสว่างให้เราเพื่อที่จะปรับเลื่อนมิติขึ้นไปได้อย่างไรนั่นเองค่ะ ด้วยวิธีการนี้เราก็จะทำด้วยความรักความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็เขาเรียกว่าความรักที่ไร้เงื่อนไขที่มีต่อกัน และจะมีผู้นำแห่งแสงคอยช่วยเหลือค่ะ ทำให้เราไปสู่ความเป็นจริงใหม่ เขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ใช่มายาที่บนโลกได้สร้างขึ้นอีกต่อไป ตอนนี้มิติที่สามหรือว่าโลกเก่าของเราก็ได้พังทลายไปทุกวันทุกวันต่อหน้าต่อตาเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มีความคิดแบบเก่า หรือว่าวัฒนธรรมความเชื่อแบบเก่าๆที่ไม่เป็นที่ยอมรับอีกต่อไป ความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นโดยพวกเหล่าผู้ควบคุมโลกหรือว่ากลุ่มมืด แผนการมืดต่างๆที่พวกเขาได้สร้างขึ้น แล้วก็สิ่งพวกนี้ทำให้เราได้ตื่น ตื่นตัวแล้วก็รู้จักที่จะเอ๊ะ แล้วก็สงสัย แล้วก็รู้จักที่จะคิด เอ๊ะ เอ๊ะ มันใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องมาค้นหาความจริงใหม่นี้กัน แล้วก็จากการที่เราหลับไหลมันนับเป็นพันๆปีหลายพันปีแล้วอะนะคะ ก็กลับไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น แล้วก็ค้นหาความจริงกัน เพื่อให้เกิดความสมดุลของโลกของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเข้าไปสู่อุดมการณ์ที่เป็นอุดมการณ์ใหม่ ไม่ใช่อุดมการณ์แบบเก่า ที่เป็นความเชื่อเก่าๆ หรือว่าความคิดเก่าๆ ที่มันล้าสมัยแล้วก็ไม่ได้เป็นความจริง แถมยังมีข้อจำกัดมากมาย ทำให้เราต้องยึดติดยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่เป็นวัตถุทางกายภาพ แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆที่ล้าสมัยนั่นเองค่ะ จากการที่เราอยู่ด้วยกันด้วยความแบ่งแยกแตกแยกกัน หรือว่าในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของเชื้อชาติ วัฒนธรรม เรื่องสีผิวต่างๆ หรือว่าเรื่องภาษาต่างๆ หรือว่าโลก โลกของเราคนบนโลกของเราเนี่ยค่ะ จากวัฒนธรรมที่เขาให้เราแยกจากกัน หรือว่าการแบ่งแยกชนชั้น หรือว่าแบ่งแยกสีผิว แบ่งแยกวัฒนธรรมกัน หรือว่าเหยียดกันเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นลัทธิเขาเรียกว่าลัทธินิยมอะค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยต้องแตกแยกแล้วก็ทะเลาะกัน ทีนี้มันก็จะไปสู่วัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมใหม่ ก็คือว่าเป็นยุคใหม่โลกใหม่ ที่ทุกคนจะกลับกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่เชื้อชาติไหน นับถือศาสนาไหน หรือว่าอยู่ภาษาไหนหรืออะไรต่างๆ โดยการพัฒนาตัวเองแล้วก็นำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ให้เราต่อต้านการกดขี่ทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นกับเรา ตอนนี้สหพันธ์กาแล็กติกหรือว่า Being แห่งแสงสว่างอะค่ะ เขาได้ช่วยในการทำให้โลกของเราเนี่ยสะอาดขึ้น เคลียร์สารพิษต่างๆที่อยู่บนอากาศที่เขาฉีดพ่นลงมาค่ะ ที่เขาเรียกว่า chemtrail ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็พวกนี้เขาก็จะมีเทคโนโลยีในการกำจัดสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างภูเขาไฟระเบิดหรือเกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย พวกเขาก็จะไปคอยทำให้มันเกิดความปลอดภัยกับมนุษย์โลกมากขึ้น แล้วก็นิวเคลียร์ต่างๆที่ผู้นำโลกที่เขาจะทดลองทดสอบอะค่ะ พวก being แห่งแสงต่างๆ เขาก็จะคอยมาคอยหยุดยั้งเพื่อไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วผู้นำโลกของเราเนี่ยเขากดระเบิดนิวเคลียร์หลายครั้งมากเลย ทีนี้สหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสงหรือว่า Being แห่งแสงเขาก็ได้ช่วยในการระงับสิ่งนี้ไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ หากว่าสิ่งเลวร้ายที่ต้องเกิดขึ้นบนโลกของเรา มันก็อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองค่ะ บางเรื่องที่สหพันธ์กาแล็กติกเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาก้าวก่ายได้ เขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ แต่เขาจะช่วยในเรื่องที่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับมนุษย์โลกที่ร้ายแรง เขาก็จะสามารถช่วยได้ แล้วก็เข้ามา เกี่ยวข้องได้นั่นเองค่ะ เพราะมันติดสัญญาบางอย่างอยู่ที่เขาเรียกว่าสัญญาโฮเด็กที่เคยทำขึ้นมาว่าไม่ให้ข้องเกี่ยวกับ การวิวัฒนาการหรือว่าการสร้างสรรค์ของ ดวงดาวแต่ละดวงดาวนั่นเองค่ะ แต่บางเรื่องที่มันจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากเกินไปหรือว่าทำให้โลกอื่นดาวอื่นเดือดร้อนด้วยแล้วก็ส่งผลกระทบต่อโลกของเราด้วยเนี่ยเขาก็จะมาช่วย เช่นช่วยกำจัดพวกเหล่าพวกสัตว์เลื้อยคลานที่เป็น บิ้งมืดอะค่ะออกไปจากใต้ดินของเราแล้วก็ช่วยเหลือ ผู้คนที่เขาอยู่ใต้ดินที่โดนจับตัวไปอะค่ะให้ได้ ปลอดภัยแล้วก็ ไม่สามารถที่จะจับพวกเขาไปทดลองหรือว่าไปใช้งานได้อีกแล้วค่ะ เราคือจิตวิญญาณเราคือพลังงานแล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างด้วยเราไม่ใช่ร่างกายนี้ร่างกายนี้เป็นเพียงคอมพิวเตอร์แต่ว่า ตัวตนของเราก็คือจิตวิญญาณเราก็คือเสาอากาศที่จะเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างได้ ในการที่เราจะเปิดเสารับสัญญาณเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของจักรวาลเราจะต้องมาเคลียร์จักระเปิดจักระของเราทั้งหมดนะคะให้ได้ล้างทำความสะอาดจักระ เพื่อให้เซลล์ต่างๆแล้วก็ ดี เอ็น เอ ของเราตื่นขึ้นนั่นเองค่ะเซลล์ดีก็ทำงานแล้วก็ ทำให้เราได้พบเจอกับตัวฉันก็คือ I am ตัวตนที่สูงกว่าของเราแล้วก็ ที่มีความเป็นพระเจ้าในตัวหรือว่าพระผู้สร้างนั่นเองค่ะเพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ช่วยกันสร้างโลกใหม่ให้สมบูรณ์แบบขึ้นนั่นเอง เพื่อที่จะให้เรากลายเป็นตัวตนที่สูงกว่าที่เป็นแสงสว่างแล้วก็ความรักแต่ไม่ต้องห่วงนะคะวิวัฒนาการในการเลื่อนมิติหรือการ extension เนี่ยเราก็จะมีมัคคุเทศก์หรือว่าผู้ช่วยเหลือที่จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าหรือความเป็นจิตวิญญาณของเราได้ส่วนการตื่นขึ้นในครั้งนี้มันก็จะเกิดการตื่นขึ้นจากคนที่ทำงานส่องแสงหรือว่าเป็นตัวแทนที่เขาส่งลงมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือมนุษย์โลกก็จะตื่นขึ้นก่อนค่ะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้คนบนโลกให้ตื่นขึ้นตามนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดต่อมไพเนียลของเราเนี่ยเพื่อที่จะสามารถที่จะรับสัญญาณจากจักรวาลได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังในเรื่องของการทานอาหารเราจะต้องทานพืชผักผลไม้ที่มันไม่ใช่เนื้อสัตว์เพราะเนื้อสัตว์จะไปทำให้เราเนี่ยมีความหนาแน่นในร่างกายมากขึ้นเราจะต้องให้ความร่วมมือกับกระบวนการนี้ด้วยนะคะและเราจะต้องทำจิตให้เราบริสุทธิ์สดใสทำสมาธิอยู่ในความสงบสร้างความสั่นสะเทือนสูงให้เกิดขึ้นกับตัวของเรานั่นเองค่ะ การเชื่อมต่อกับธรรมชาติ การชำระล้างร่างกายของตัวเองและก็จิตใจของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็การที่ไม่ไม่แปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มันมีฟลูออไรด์ค่ะเพราะฟลูออไรด์มันจะไปอุดตันจักระที่เป็นต่อมไพเนียลอะค่ะ แล้วก็การออกจากเมทริกซ์ระบบเมทริกซ์เนี่ยก็คือเราไม่ไปป้อนอาหารให้มันการไม่ป้อนอาหารให้มันก็คือเราไม่เดินตามที่แผนที่มืดเขาได้วางเอาไว้ว่าองค์กรยี่สิบสององค์กรที่เขาให้เราทำตามไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือว่าสิ่งที่เขาให้เราทำร้ายผู้อื่นแล้วก็ออกจากพลังงานลบด้วยนะคะที่เขาสร้างความสั่นสะเทือนทำให้เราต้องเป็นลบ แล้วก็เลิกติดตามข้อมูลมืดด้วยนะคะ ให้ติดตามข้อมูลของแสงสว่างที่มันเป็นความจริงนั่นเองค่ะ คนแสงแสงคนที่ส่องแสงสว่างเนี่ยเมื่อตื่นขึ้นก็จะช่วยส่องแสงให้ผู้อื่นได้ตื่นรู้แล้วก็ได้ทำภารกิจของตัวเองนี่คือสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพื่อที่จะปลุกให้คนที่หลับไหลได้ตื่นจากการควบคุมในระบบเมทริกซ์นั่นเองค่ะ สำหรับยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะก็มีหลายคนเลือกที่จะไม่เลื่อนมิติขึ้นไปไม่ปรับจิตสำนึกขึ้นไปอันนั้นก็แล้วแต่เจตจำนงเสรีของแต่ละคนนะคะและทีนี้ตอนนี้โลกของเราก็จะโดนเขาเรียกว่าล้างนะคะก็เรียกว่าล้างทำความสะอาดทั้งคนที่ไม่ดีคนที่เขาทำสิ่งไหนมันก็จะได้สิ่งนั้นก็เหมือนกับกระจกเงาที่จะสะท้อนหาตัวพวกเขาเองนั่นเองส่วนคนที่ต้องการที่จะปรับเลื่อนมิติยกระดับตัวเองขึ้นไปเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีกับผู้อื่นแล้วก็รู้จักทำสมาธิ ปรับจิตสำนึกตัวเองแล้วก็ส่องแสงช่วยกันสร้างสรรค์ออกไปในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมโลกแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นพวกคนเหล่านี้เขาก็ถือว่าได้มาทำภารกิจหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ได้ส่องแสงคุณไม่ต้องกังวลว่า คุณจะไม่ได้รับการเลื่อนมิติขึ้นไปไม่ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่หรือว่าไม่มีก็ช่างนะคะเพราะว่าการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือว่าการ extension ที่เรากำลังปรับเลื่อนอยู่ตรงนี้ มันสามารถที่จะปรับเลื่อนมิติขึ้นไปโดยที่เราไม่ต้องเสียชีวิตหรือว่าต้องจากโลกนี้ไปก่อนไม่ใช่ค่ะเราสามารถทำได้ตั้งแต่เราอยู่บนโลกนี้เลย ตอนนี้อาจจะมีสงครามเกิดขึ้นมากมายทั่วโลกนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าสงครามมันเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นสงครามโลก หรือว่าสงครามอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดขึ้นแล้วแต่มันเกิดบางส่วนของโลกเท่านั้นเองแต่มันอาจจะ ไม่เกิดขึ้นในส่วนของเราบ้านเราอาจจะมีน้ำท่วมอะไรต่างๆก็เพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้ในประสบการณ์ของการที่หลายคนอาจจะมีการยึดติดวัตถุสิ่งของพอเกิดน้ำท่วมขึ้นมามันก็ไม่เหลืออะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกตัวตนของเขาด้วยว่าเออเนี่ยเขาได้รู้สึกถึงการที่เขาไม่มีแล้วเป็นยังไง ก็เพื่อไม่ให้เราไปยึดติดยึดมั่นกับวัตถุทางกายภาพนั่นเองแล้วก็หันมารักกันช่วยเหลือกันนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมฉันต้องมาเกิดบนโลกนี้ด้วยทำไมฉันไม่ได้ ไปอยู่มิติอื่นสักที ทีนี้เราก็เข้าใจแล้วนะคะ แต่ว่าคุณเลือกที่จะลงมา คุณรู้ว่าโลกนี้เป็นยังไง แต่คุณเลือกที่จะลงมานั่นเอง เพราะว่าต้องการประสบการณ์ด้วย แล้วก็ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้คนให้ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณด้วยนั่นเองค่ะ คุณก็จะยังไม่จากไปจนกว่าภารกิจของคุณจะหมดนั่นเอง หลายคนอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการเงินในบนโลกของเรา แล้วก็ความทุกข์ทรมานต่างๆ ความเจ็บปวดต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือว่าวิถีชีวิตที่เราต้องมาเจอบนโลกใบนี้ เพราะว่าโลกใบนี้โดนผู้ควบคุมโลกหรือว่ามืดควบคุมนั่นเอง ก็คือผู้นำโลกต่างๆเนี่ย เขาก็จะคอยเอารัดเอาเปรียบคนที่อายุเป็นรากหญ้าเพื่ออยู่เป็นทาสนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็มีการเอารัดเอาเปรียบ ขึ้นภาษีมีเงินภาษีมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องและก็เลยมีการเขาเรียกว่ารวยกระจุก จนกระจายนั่นเอง โลกนี้มันจึงเต็มไปด้วยคนที่น่าสงสารมากมาย แล้วก็ความเจ็บปวดเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าเราก็ไม่ต้องท้อใจนะคะ ไม่ต้องตัดรอนตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ขึ้นไปสักที ฉันเหนื่อยมาก ฉันไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วอะค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ คุณมาอยู่ตรงนี้ คุณได้มาทำภารกิจของคุณ คุณได้มาทำหน้าที่ของคุณที่จะเป็นแสงสว่าง คุณมาเพื่อจะเป็นเสาแห่งแสงนั่นเองค่ะ บทบาทของคุณก็คือการเป็นแสงสว่างหรือว่าเป็นเสาแห่งแสงในการส่องแสงเพื่อที่จะให้ผู้คนได้ตื่นรู้แล้วก็คุณมาเป็นแสงสว่างในที่ทำงานในครอบครัวของคุณแล้วก็บนโลกของคุณด้วยค่ะการที่คุณได้ส่องแสงเปล่งออกไปไม่ว่าเรื่องอะไรก็ช่างที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นมันจะช่วยให้ผู้คนนะได้ตื่นขึ้นได้ตื่นรู้ความจริงแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่โดนครอบงำไปกับระบบเมทริกซ์ที่ความเชื่อต่างๆที่เขาได้สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราทุกคนคือนักรบแห่งแสงเพื่อที่จะเอาชนะความมืดความชั่วร้ายนี้ได้อย่างไรเรามาเพื่อที่จะมาต่อสู้กับความชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเราในจิตวิญญาณของเราแล้วก็ สิ่งที่เป็นความมืดด้านนอกด้วยค่ะ คุณไม่ต้อง ไปวิ่งหนีเพราะว่าคุณคือแสงสว่างแสงสว่างไปอยู่ที่ไหนก็ชนะความมืดได้เสมอไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนถ้าคุณเป็นแสงสว่างคุณชนะความมืดได้เสมอ ที่คุณจะหนีไม่ได้เพราะว่าคุณก็คือส่วนหนึ่งของโลกใบนี้คุณมาเกิดบนโลกใบนี้แล้วคุณก็มีส่วนช่วยในการที่จะช่วยให้โลกใบนี้เนี่ยดู ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นด้วยสิ่งที่คนได้ส่องแสงออกไปไม่ใช่ทำลายโลกนี้คนมืดเขาทำลายโลกนี้ทำลายผู้คนทำให้ตกเป็นทาสในเมทริกซ์เราทราบข้อนี้ดีและเราจะทำอย่างไรให้ผู้คนได้มีกำลังใจได้ตื่นขึ้นเราสามารถช่วยเหลือเป็นผู้ให้เขาได้ด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไขนะคะถ้าใครมีเงินก็แบ่งปันช่วยเหลือกันถ้าใครมีทรัพย์สินมากก็ช่วยเหลือคนได้มากและถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ความสามารถมีปัญญาก็ช่วยส่องแสงออกไปแล้วก็ใครมีกำลังใจเป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะปลอบประโลมทุกคนให้ตื่นขึ้นหรือว่าทำให้เขามีกำลังใจขึ้นเราก็ส่องแสงนั้นออกไปนะคะ เราจะไม่ไปดูถูกหรือว่าว่าให้ใครให้เจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าอย่างเช่นคนที่เขาไปจิ้มวอซอค่ะด้วยความที่เขาไม่รู้เราก็ไม่ต้องไปบอกว่าเขาเออคือคนโง่หรืออะไรต่างๆที่ไปจิ้มวอซอเพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆแล้วก็แค่ให้เขาหาวิธีแก้ไขจะทำยังไงที่จะล้างสารพิษได้นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคุณคือแสงสว่างคุณคือจิตวิญญาณคุณคือพลังงานที่ส่องแสงถ้าส่องแสงออกไปด้วยความรักด้วยจิตใจที่ดีด้วยจิตที่บริสุทธิ์แล้วก็ด้วยความรักที่มอบให้กับคนอื่นคุณจะสามารถ ส่งพลังให้ผู้อื่นได้ถึง หนึ่งแสน โฟตอนเลยค่ะแล้วก็คนที่ทำสมาธิด้วยถ้าทำสมาธิจะยิ่งส่งส่งพลังแสงของคุณไปให้ผู้อื่นได้ถึง ห้าพัน โฟตอนเลยค่ะ เราก็จะส่งแสงด้วยความรักแล้วก็ส่งพลังงานแห่งความรักแล้วก็ทำสมาธิไปช่วยเคลียร์พลังงานให้โลกของเราได้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะให้เบาลงแล้วก็ส่งไปด้วยความรักแล้วถึงมาทำสมาธิช่วยกันแล้วก็ส่องแสงช่วยกันนั่นเองค่ะ แล้วก็การทำสมาธิเนี่ยจะช่วยสร้างความสั่นสะเทือนของเราให้สูงขึ้นแล้วก็สร้างสนามพลังงานให้เราได้ถึง ห้าพัน เท่าด้วยกันมากกว่าคนที่ไม่ทำสมาธิและไม่ทำอะไรเลยแล้วก็จะสามารถเปลี่ยนสสารจากพลังงานลบให้เป็นบวกได้และช่วยแก้ปัญหาต่างๆคลี่คลายได้นั่นเองแล้วก็คนที่เขามีความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจอะไรต่างๆเนี่ยเวลาที่ทำสมาธิเนี่ยมันจะช่วยทำให้ปัญหานั้นน่ะสามารถที่จะเคลียร์ไปได้นั่นเองค่ะ คนส่วนใหญ่บนโลกนี้ก็มักจะย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ซ้ำทำแต่สิ่งที่เดิมๆนะคะแล้วก็จะทำมาหากิน หาเงินไปวันๆแล้วก็อยู่กับการที่ ทำยังไงให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นร่ำรวยขึ้นมันก็จะเหมือนผู้นำโลกที่เขาเป็นนะคะสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้พัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณอะไรเลยแล้วทีเนี้ยมันก็ มันนำให้ผู้นำเนี่ยเขาสร้างแต่สิ่งที่เป็นลบพลังงานลบให้แก่เราด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกสงครามการ คอร์รัปชันความขัดแย้งต่างๆหรือว่าความยากจนที่เกิดขึ้นบนโลกของเรานะคะ เราจึงต้องคิดนอกกรอบที่ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นก็อาจจะคิดเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งติดของหรูหราแบรนด์เนมอะไรต่างๆแล้วก็เปลี่ยนเป็น คือเราพอหลังจากที่จิตวิญญาณของเราเปลี่ยนไปเราจะมีความเป็นจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะคือเราก็จะไม่สนใจสิ่งนี้แล้วแล้วก็สนใจแต่จะทำยังไงให้ผู้คนได้ตื่นขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ อวดรถอวดบ้านหรืออวดอะไรต่างๆที่มันเป็นวัตถุทางกายภาพหรือว่าไม่สนใจรูปร่างหน้าตาตัวเองอ่ะจะเป็นอะไรมากมายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ได้อวดโชว์ตรงนั้นแล้วจะกลายเป็นแบบ ส่องแสงด้วยความรักและอีโก้อัตตาแล้วก็ไม่ยึดติด ทางกายภาพอันนั้นก็เรียกว่าคนที่ออกจากเมทริกซ์แล้วนั่นเองเพราะว่าเราจะไม่สนใจวัตถุทางกายภาพหรือว่าไม่ว่าคุณจะอายุเยอะหรืออะไรคุณสามารถที่จะส่องแสงได้เช่นกันค่ะ พอเราทำสมาธิมันจะทำให้เราเปลี่ยนทุกอย่างจากภายในพอเราเปลี่ยนภายในเสร็จมันก็จะทำส่องแสงออกมาสู่ภายนอกทำให้เรา ส่องแสงออกมาได้เป็นแสงสว่างมากขึ้นแล้วก็เป็นจิตสำนึกที่ดีนั่นเองแล้วก็อย่าลืมนะคะ portal เราไม่ต้องไปวิ่งหา portal ที่ไหนไม่ต้องไปที่ไหนที่มันเป็นประตู portal หรือว่าจุดที่ไปสร้างพลังงานให้เรามาด้านนอกมันไม่มีหรอกค่ะพลังงานอยู่ภายในตัวของเรา portal ประตู portal อยู่ในตัวของเราให้จำไว้ให้ดีนะคะเพียงแค่เรานั่งสมาธิก็หาตัวตนภายในของเราแล้วก็คุยกับตัวตนของเราค่ะอยู่กับตัวตนของเราด้วยสมาธิการทำสมาธิมีหลายอย่างนะคะไม่ใช่แค่การทำสมาธินั่งนิ่งๆอย่างเดียวแต่คือการทำงานด้วยสมาธิล้างจานด้วยสมาธิอยู่กับตัวตนเอาวางโทรศัพท์บ้างวางสิ่งที่วางการพูดคุยคนอื่นหรือแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆทั่วไปค่ะ เราวางไว้บ้างแล้วก็อยู่กับตัวตนเราให้มากคุยกับตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ส่งฮิวทำสมาธิให้มากๆมันจะทำให้ร่างกายของเราเกิดความสมดุลนะคะแล้วก็จะทำให้เราปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มันจะสามารถรับข้อมูลจากจักรวาลได้ดียิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้ปัญญาเราอะฉลาดขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้ ดี เอ็น เอ ของเราเปลี่ยนด้วยค่ะเซลล์ต่างๆในระบบของร่างกายแล้วก็จะเปลี่ยนด้วยแล้วก็อย่าลืมนะจิตวิญญาณของเราสามารถที่จะรักษาร่างกายของเราได้สามารถที่จะสั่งเซลล์เราให้ทำงานได้ค่ะเซลล์ที่ดีให้ทำงานแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงด้วยด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด ของจักรวาลคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนั่นเองค่ะ แล้วก็การไม่ยึดติดอีโก้หรือว่าอัตตา การตื่นรู้ขึ้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณแล้วก็เป็นทางเลือกของคุณนั่นเองค่ะเพราะว่าพลังที่แท้จริงอยู่ภายในตัวคุณนั่นเองวันนี้พี่ต้อยขอพูดแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะด้วยความรักนะคะ จาก Boos Day ค่ะ